ไปครับเดินทางต่อ ไปเบิ่งขวยใหม่ ไปครับผม
เนี่ยลุงเขียวตัดม่วงเหลืองนี่
อยู่แถวเนี่ย
ข้าวเหลืองนี่
เพิ่นพามาให้เพิ่น
มาต้องคิดว่าเราต้องให้มันได้ประโยชน์จากสองต้นก็ยังดี เนี่ยตัวนี้มาใจเมื่อน่ะ อู้ยใหญ่ เนี่ยลุงเขียวถูกต้มเนี่ย
อันไหน
มาขุดค่าถึงที่นะเสียดายจัง เพราะว่าจะซื้อให้ลุงเขียวบอกว่าที่แรกคุยกันว่า15 บาท คุยกันแล้วแบบนี้ลุงเขียว เอาไปให้ไปเบิ้งเขาว่าค่าปลาแล้วจะซื้อให้5 บาทหวย5 บาทถึงแม่นเห็นเน่าอย่างไร เนี่ยมาใส่กลับมือนะ หวยมาจะพ่น โอ้ยว่าจะซ้ำแข้งเลยล่ะ
อิหยัง
ใส่กลับตุ้น
โอ้
เนี่ย เพราะว่าลุงเขียวเบิ้ง มันเป็นขวยเก่านะ แม่เบิ้งขวยอ้อมไปหมด ตุ้นขวยนี่อย่างหน่อยๆมีผัวกับเมียมีลูกพร้อมคือที่ในใจว่า ลูกมันก็สิใหญ่แน่ละ เป็นบ่าวเป็นสาวละ
โอ้ลุงเขียว ไม้ไผ่เนี่ยเป็นเฮ็ดข้าวหลามแท้ว่ะ
ไม่ขลามผม
แม่นบ่มันคือเงาดีแท้ว่ะ
เนี่ยขวยเนี่ย มัน กินหน่อยลูกมันก็บ่ฮู้ว่า กินกับดูดบ่ได้ไหม ใส่ไว้ข้าวเดียวนึง มานั่งเศร้าเมื่อยได้ยินเสียงหนังซักรถ หนังซักรถ มาขวดเบิ่ง บ่ถือ ขวยไปทางไหนขวยไปทางขวย
เอาหม้องนี้ได้บ่
เบิ่งก่อน หาเบิ่งขวยผู้อยู่ก่อนแม่ จ้าจิบ่เลี้ยงอยู่มันอยู่อยู่แล้วตุน
อ๋ออยู่ตัวนี้เนี่ยเห็นว่ามันอ่อนขึ้นมา
จ้าจิไปทางไหนหั่นน่ะ เจ้าหูทางนี้บ่อยู่ไปทางโซนนี้บ่อยู่ ตุนมันขึ้นมาทางช่องเทิงนี่ เนี่ยเบิ่งขวยก่อน เพราะว่าตุนตัวนี้มันอยู่โดนแล้วนะ ขวยไปทางไหน
ไปครับขุด ตุนต่อเอ้า ไป
บักนี่ก็แจ๋วแท้เลยบักมังคุดนี่ ถ้ามาสิมันเป็นอย่างนี้หมาตัวนี้ แต่ว่าคาบได้แล่นหนีเลยเด้ เมื่อพาไปขวดหนู คาบหนูได้แล่นหนีเลยไหม
ไปกันเนี่ย
โอ้ยหากินหัวเลย
หมาตัวเนี่ย
เออ หัวเก่งอยู่เลย นี่ขวยเก่า หาขวยใหม่ๆมันจะอ้นพยุมันจะอยู่หม่องนั้นล่ะ ขวยเก่ามาทางนี้
ไปฮอดพุ่นน่ะ
ฮะ
ฮอดพุ่นอยู่บ่
นี่ต้องขวยเก่าอะไรคุณตัวใหญ่เยอะตุ้มตัวนี้ เป็นต้นรุ่นเดียวกับตัวได้บางนึงอะครับญาติเป็นตุ้นผูอยู่ แต่นี่ไม่ตุ้น ที่ของแท้เลยบาท จ้ะมีไม้ทั้งนั้น
แม่นบ่
ฮะ
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นหม่องตุ่นว่าซั่น
เปิดตุ้นไม่ก่อนแล้วนี่ยังแน่บังอยู่นี่ ไว้หลายป่ะนี่
นี่สวยมัน
หินสลับซับซ้อนป่ะนี่ โอ้เดี๋ยวยากอยู่เลยตุ้นกัน
นี่ครับสวยเพิ่น
แม่นอยู่นี่ละล้นนี่แล้วนี่
อ่ะเดี๋ยวเตรียม
หอนได้หอนเลยตัวนี้วะ เห็นว่าหูตูนขวยตูนละพากันน้ำกันประสันตะกอน กับพญกุล
ลุงเขียวว่ามันสิอยู่หม่องไหนอ๋อ
นี่
นี่นะ
อยู่ใต้เพิ่งหินนี่ละเอาเบิ้งบ่เสีย ตูนเนี่ยนี่ ฉลาดจังเผื่อจะได้งัดขี้หินก้อนใหญ่งัดได้บุเนี่ย
เด้อพานเพิ่นว่า
ขุดไปขุดไปหามันอยู่ใต้คาดคะเนไปสั้นหรอวะ
นั่น อันควายหนึง
พอส่วนมาก
อันควายหนึง
มันตั้งเป็นจังสั้น
อันควายหนึงครับ
ตามขุดตุนมานะ
มันเป็นแถวไปสิ มาสิ
อย่าลำบากแน่ตุ้นตัวนี้เพราะว่ามันถูกสังหารมาทีนึงแล้วมันบ่ได้มัน
ที่แรกมันอยู่หม่องไหน
เพราะลุงเขียวยิงบ่ถูกทีนึงแล้วตุ้นตัวนี้ ลุงเขียวว่าพกตะกอนอยู่นี่ ปืนแก๊ปยิงตางหาบ่ได้ <laughs> มือรุ่นมาใส่กลับ เพราะว่าเมื่อบงหูข้าวเดียวนึงมันเพราะหน้าที่เลย ให้น้ำกินหัวออกมาปูรู เฮ้ยปุยุปุยุมายิงมาแล่นไปยิงปืนแก๊ปเขามา ขวดออก ซ้ำนี่ซ้ำนี่ละยิง มันเพราะหน้าที่กันขวดพอขวดขี้ดินออก พุยุพุยุขึ้นมาอีกอ้าวว่าใส่ต่างมาถูกครับโอ้ย แม่เงินเฝ้ายิงวะใบเล่งมา
ใหญ่เติบอยู่บ้านนี่
ว่าตุ้นกูแล้วนี่ นี่แหละ ไปทางนั้นมันบ่อยู่อ่ะ ใส่กลับไปเทิงบ่ถูก บ่กินใส่กลับมาด้านนี้ กลับลันแสดงว่าตุ่นตัวนี้อยู่เนี่ยด้านนี้
จัดไปซะนะ
หามุ้งมันซะก่อน มันอยู่ใส่หมองดอนขี้หินเนาะ ตุ่นนี่ก็ได้
มันก็สลาดคือกัน
หิน พอเขาเปิดแล้วบ่
พอแล้วพอแล้ว
น้ำหามุ้งมันบัดนี้ มุ้งมันอยู่ตรงไหน ห้างมันนั่นละเชิญมุ้งมันน่ะ
โอ้ไปไต่หินนี่ลิ ไปไต่หินนี่ลิ
ว่าผมฉลาดอยู่นะคุณตัดไม้รถเลาะดีๆงัดลุกๆไปข้างใต้ อย่างัดหินรถ
รอด
อย่าได้มั่งออกไปหมดพุ่นแล้วใช้นี่ ตุนตัวนี้
ดอกอยู่นี่ละ อยู่นี่ละ เนี่ย โอ้ไปไต่หินนี่ลิ อ๋ออย่าว่าหายเลยล่ะ เอาพุ่นน่ะ
นู่นพ่อหูเปิดอยู่
ไปทางไหนหัวมัน
ถึงหูนึง
หูเดียวกันนั่นแหละ บ่แม่นดอก
เนี่ยอยู่หมองเลาะแถวกล้วยละตุนตัวนี้
แม่น นี่ละนี่ละ
ตุนเขียวว่าในพ่อหูเปิดมันอยู่เลย อันไปเรื่อย เก่ง
โอ้
เห็นหูแล้วบ่
มันหายไปเลยนี่
น้ำแท้หายยังไง มันแยกบ่
มันออกไปสิ
ไปหูเปิดวะ
หายเรียบร้อย
หายบ่
หายแล้ว
มันก็เข้าไปหาหูขวยมันละ ถ้าขวยอยู่น่ะ
นี่ ของหูได้ว่ายังบ่พ้อฮัง
ต้องพ้อฮังพ้อแม่ ขุดตุ่น นี่หูหนึ่ง นี่หูนี่ ลงมางูนี่ เท่านั้น ใส่ละมี มันต้องมีตู้
เอา
ตู้ดีกว่า
นะครับ มัน
ถ้าพ้อมุ้งปุ๊บ โอเค พ้อมุ้ง พ้อฮังมันก็อยู่ตื้นละ ถ้าพ้อฮังมันแล้ว ก็ดีใจไว้ก่อนละ ถ้าพ้อฮังละดีใจละ มันต้องมีตัวแหละ ถ้าบ่พ้อฮังนี่จักตัวอยู่ทางไหน หาของมัน เห็นว่าขุดตุ่นขุดตุ่นว่าพ้อฮู แต่ก่อนก็เป็นจังซี่ละ คือจำได้นี่ละ ขุดไปมั่วเบิด
ขุดอย่างเดียว
นี่ขุดหาฮังมันได้นี่เดี๋ยวนี้ หาฮังหามุ้ง เอาบ่พ้อมุ้งพ้อฮังมันจักตัวอยู่ทางไหนแล้ว เห็นบ่ ฉลาด ฉลาด
เห็นบ่ครับ มันอ่อนไว้ มันอ่อนไว้นะ
เห็นบ่คน ว่าปิกมาโอ้ยปิกมางัดออกถุงมันสีน้ำมัน เห็นบ่อยู่เทิงปลายางเตะก้อนเดียวหั่นแล้ว เมาของพร้อมบ่ หูหลายปิกมาขุดออกหมดเลยเทิง ขุดงัดเป็นแถวขุด ต่อยหัวอีตาย เอ๊ะเห็นอยู่ว่าเล็บหลุดเนาะ แล้วตัวเจ้าของอะว่าย่างมาเบิ่งเอง อีกทางฟ้าวอะ
มาครับพรานใหญ่เฮาว่าพ้อฮังมันแล้ว ใส่ฮังมัน
นี่
โอ้ เอ้ย จกออกมามึง
โป๊ะโป๊ะ
ฮังมัน นี่ละ นี่ละ
ของแท้เลย ไปนี่ ของแท้แล้ว นั่น เห็นบ่ มันคาบหัวไปกิน พุ้นน่ะ
ฮอยมันกัดเห็นบ่ครับน่ะ
พุ้นน่ะ
พุ้นน่ะ
พุ้นน่ะ หัวยังก็หัวยังพุ้นน่ะ ไปกินฮังมันน่ะ
ใครแน่บ่มีลูกเนาะ
แน่นอน
ไป
อันนี้เลยตุ่นน่ะ เบ็ดอย่างเดียวเลย แท้แล้วบัดนี้ ถ้าอยู่แล้วคือตุ่นเดิน <laughs> ของแท้เด้อ ว่าจะเจอฮังสิ คำหาฮูมันมีฮูแยกจากฮู มานี่
ไป เดี๋ยวจังเบิ่งต่อไปครับ
โอ้ย เป็นจังซี่ตัวนี่วะ ไปกับพรานเขา
นี่ครับ นายพรานเราบอกว่าคันพ้อฮังมันแล้วนี่
ซ้ำพ้อโตมันละ
ซ้ำพ้อโตมันแล้ว
เราอีกถึงบ่ทันละ
มันลงไปพี่
เออ จะคิดว่าสิอยู่บ่เลิกนะ น้ำขี้หินนี่
ไปพุ้นน่ะ
เทียบไปแล้วอยู่ใต้ก้อนหินนี่คืองูเขียวว่านี่ แย่มึงแม่ ถ้าบ่ดิกถึงดิ่งถึงดิ่งลงรถอ่ะ
โอ้ พุ้นน่ะ
ดิกบ่
ลงล่างเลย
โอ้ ยังว่าเนาะ ถ้างูลงมาพี้อีกนี่ เกี่ยวลงมาพี้ มาหาลุงเขียวยืนอยู่พี้
ลงไปพี้
แย่มึงดู แย่มึง ลงทางไหน ไอ้โว้
พุ้นน่ะ เลิกเติบ <laughs> เอา ไปฮอดโตมันแล้ว หน่อยหนึ่ง หน่อยหนึ่ง
เอานะ
ใกล้ฮอดแล้ว ใกล้ฮอดแล้ว
ว่าบ่เล่นบ่ ห้องอีกอีกอีกอยู่
เด้อครับ เบิ่งเด้อพี่น้อง ไผว่าขุดตุ่นขุดง่าย พุ่น
ไม่ถูกตัวมัน
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว นี่ครับ ได้แล้ว โตใหญ่ มา พรานเขียวจับขึ้นมาเลย โอ้น่ะ โอ้ย บักใหญ่เลย เอาลงล่างนะครับ แสงมันแฮง โอ้ พุ่นน่ะ โอ้ย เบิ่งหลังมัน เบิ่งแผงมัน พุ่นน่ะ โอ้ บักใหญ่เลย
สุดใหญ่
โอเค เอ้ย
สุดใหญ่แล้วครับ
นี่แหละครับ พรานเฮา
พรานฮู้จัก ผู้บ่ฮู้จักบ่ได้ทำ
เออ พุ่นน่ะ พื้นที่เฮาขุด <laughs> มันบ่แม่นน้อยๆ เด้ครับผม พุ่นน่ะ เอ้ย
บ่ถ่ายตัวพุ่นก็ถ่ายเอาบ่
ตั้งกล้องไว้กัน หรือสิเอาลุงเขียวเข้ากล้องเลยเนาะ
บีบคอไว้ดิ